นี่ครับวันนี้ก็เดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาเยี่ยมแม่ก็เลยวันนี้ แม่ต้อนรับด้วยปลาดุกนานะครับ เดี๋ยวผมจะแกงพริกนะครับ ปลาดุกเนี้ย อ้วนมากเลยสมบูรณ์มาก สวยมากๆเลย เนี่ยเดี๋ยวเราไปแกงพริกนะครับกับใบลากันนะครับปลาดุกนาวันนี้ต้อนรับมื้อแรกมื้อเย็น เดี๋ยวจัดการได้เลย นะแกงสักหนึ่งตัวก็พอนะครับ คุณแม่อยู่คนเดียวก็ สองคนกินกันสองคนวันนี้ตัวเดียวก็พอแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปทำแกงกันเลยนะครับเดี๋ยวทำปลาก่อนแล้วก็ จะแกง พริกใบลานะครับ ปลาดุกนานี่หากินยากนะครับปกตินี่เขาเลี้ยงมาก คือปลาดุกเลี้ยงแต่ที่นี่คือทุ่งนานะครับ นี่ได้มาจากทุ่งนานะครับเขาดัก เป็นปลาดุกนานะครับ พันเนื้ออ่อนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้คือเขาเรียกปลาดุกพันเนื้ออ่อนนะครับ กินอร่อยนะครับ ตัวก็จะเหลืองนะครับสวยสมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปทำแกงกันดีกว่านะครับ นี่ครับเราก็ทำปลาอะไรเสร็จเราก็แกงกันเลยนะครับ นี่ ใส่พร้อมไปเลยนะครับ ปลาเนื้ออ่อนอย่างนี้ก็แป๊บเดียวนะครับนี่เดือดเต็มที่ก็ ใส่ใบลาไปเลยได้หอมนะครับ นี่แกงพริกนะครับปลาดุกนา ใบลา สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ดู อ่านแว่นใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์มากปลาอ้วนมากๆเลย สุกแล้วครับแกงปลาดุกนาใบลานะครับวันนี้มื้อเย็นนะครับ มาเยี่ยมคุณแม่ก็ได้กินของ สุดๆถือว่าสุดๆนะครับ อาหารประเภทนี้คือท้องถิ่นก็ ถ้าได้กินก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่ครับมื้อเย็นนี่มื้อต่อไปนะครับนี่ไก่เบตง นะครับ นี่คุณแม่เลี้ยงไว้เยอะมาก นะครับ นี่ แต่พรุ่งนี้เรามีการย่างเกิดขึ้นนะครับไก่เบตง นี่ นี่เป็นอาหารพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ปลาดุกนาไปก่อนนะครับ นี่ นี่ไก่เบตงนะครับนี่ขนานแท้นะครับ ที่เขาเลี้ยงที่เบตงเขาเรียกไก่เบตงนะครับแต่ตอนนี้เรามาเลี้ยงที่นครนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จัดการไปสักหนึ่งตัวนะครับ เยอะนะครับ นี่ดู เลือกได้เลยว่าจะกินตัวไหนพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมผักสวนครัวหน่อยนี่มีทั้งหน้าบ้านด้วย ผักสวนครัว นะครับ นี่ใบ กะเพรานะครับ ดอกไม้หน้าบ้านสวยมากนะครับ พุทธรักษา ผักก็ปลูกเองนะครับเนี่ยนี่นี่ใบ กะเพรานะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูในสวนครัวดีกว่านะครับ จะพามาดูสวนครัวนี่มีทั้งมะม่วง อะไรมีทุกอย่างนะครับ โอ้ย นะครับ นี่ขมิ้น นี่ขมิ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่มะม่วงเดี๋ยวเราไปดูเก็บผักมากินกับ แกงพริก ปลาดุกนานะครับ นี่ต้นมัน นี่ผักสวนครัวนะครับไม่ต้องซื้อเลยเต็มไปหมดกล้วย นี่สวนของแม่นะครับสวนครัว นี่ นี่มะละกอ มีทุกอย่างนะครับ นี่ นะครับ นี่ นี่ไปเป็นผักหน่อสำหรับแกงพริก นะครับ อ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ใบใบรานะครับที่เอาไปแกงพริกเมื่อกี้ นะครับเนี่ยใบราบ้านหอมมากๆนะครับ นี่ เยอะแยะไปหมดนะครับผักสวนครัวที่นี่ไม่ต้องซื้อนะครับ ชีวิตแบบท้องถิ่นนะครับชุมชน สบายๆนี่สับปะรด ตะไคร้เพียบ มีทุกอย่างนะครับ นี่ นี่จะอมอีกต้นหนึ่ง เยอะ ก็เราเก็บยอดเก็บยอด เก็บยอด นี่ นี่จะอม ครับ แล้วเราก็เด็ดเลย เอาไป เป็นผัก นี่ เต็มไปหมด เยอะมากนะครับนี่ไว้เจียวกับไข่ด้วยพวกนี้นะครับ ผักสวนครัวไม่ต้องซื้อนะครับ ปลาก็หาจากทุ่งนานะครับ คนอื่นไปหาแต่เราซื้อ นะครับ มะเขือพวง เยอะแยะเพียบเลย เดี๋ยววันนี้แซ่บกับ แกงพริกปลาดุกนาก่อนพรุ่งนี้ก็ ไก่เบตงย่าง